สวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็จะมา unbox ของนะคะสำหรับไปแคมปิ้ง จริงๆ คือของที่สำคัญที่จำเป็นจริงๆอ่ะซื้อมาแล้วเช่น เต็นท์ถุงนอน ที่รองนอน อะไรแบบเนี้ยคือที่แบบว่ามันต้องมีในการกางเต็นท์อ่ะคือเตรียมหมดแล้ว แต่ว่าที่จะมาแกะวันนี้ก็คือเป็นของที่มีก็ได้ไม่มีก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือของที่แบบว่าอยากได้เอง จริงๆอาจจะไม่จำเป็นมาก แต่ว่ารู้สึกว่าอยากได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือหน้าตาของที่สั่งมา <laughs> คือแบกไปยังไง คือไอ้พวกเนี้ยที่สั่งมา คืออยากจะพกไปตั้งแคมป์จริงๆด้วยนะ <laughs> แต่ว่าพอแบบมันมาถึงทั้งหมดอะแล้วก็แล้วเราใส่กระเป๋าไปยังไง ในใบเดียว มาเริ่มแกะกล่องแรกกันดีกว่า อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกัน อันนี้คือร่ม ก็คือร่มไว้กันกล้องนะคะ คือช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่ป่ะ แล้วแบบเรากลัวว่าตอนตอนเราถ่ายอะฝนมันจะตก แล้วมันก็จะถ่ายไม่ได้ ก็เลย <laughs> ซื้อร่ม ลองกาง เฮ้ย มันจำเป็น จริงๆ เนี่ยมันสามารถกันฝนในกล้องเราได้จริงๆ อ่ะ หนึ่งคือร่มกล่องต่อไปนะคะ นี่คือชิ้นที่สองอ่า อันนี้เป็นถุงคลุมกระเป๋าเวลาฝนตกก็คือจริงๆอ่ะ ถ้าไม่มีหน้าฝนเราอาจจะไม่ต้องแบกอะไรเยอะมาก อันนี้ซื้อมาสอง สองไซส์นะคะ เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันที่เราไปอ่ะฝนจะตกไหม เป็นแบบคลุม อันนี้น่าจะไซส์เล็ก มันมีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ ต่อไปชิ้นที่สาม อันนี้เป็นอุปกรณ์แบบเครื่องปรุง ว้าย น่ารักมาก ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบจุกยาง ชิ้นต่อไป ชิ้นที่อะไร สี่ ชิ้นที่สี่คืออะไรวะ ทำไมมันหนักจัง อันนี้คือซื้อเพราะสี แต่มันหนักมากเลยอะ แบกไปได้ปะวะ เป็นหม้อ อุปกรณ์กระทะทำครัว มันเป็นสีขาวอะ แล้วแบบชอบอะ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ นึกว่ามันเป็นอันเล็กอะ แล้วก็ว่าเออทำไมมันแพงวะ อ๋อ เพราะมันใหญ่ มีสามชิ้นนะคะ มีเมื่อกี้เป็นหม้อ นี่เป็นกระทะ นี่ก็เป็นหม้อใหญ่ ใหญ่มาก แกมันใหญ่จริงๆ แล้วคืออีหม้อเนี้ยตลกมากเลยเหมือนเหมือนตอนที่กดซื้ออ่ะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับ สี่ถึงหก คนเราก็แบบว่าแค่สามหม้อมันจะไป สี่ถึงหก คนได้ไงวะ อ๋อ มันใหญ่ มันใหญ่นี่เอง ไปชิ้นที่ห้ากันค่ะ อ๋อ อันนี้คือที่รองนั่ง คือแพรไม่ได้ซื้อเก้าอี้มาเพราะว่าที่ที่แรกที่จะไปอ่ะแพรกางเต็นท์บนพื้นไม้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะไม่เจ็บอะไรมากก็เลยซื้อเป็นแผ่นรองนั่งมานะคะ นั่ง เบามาก อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัว เออ นี่ชิ้นที่หก อ๋อ ชิ้นที่หกเป็นแก้ว เนี่ยมันควรจะเล็กแบบนี้ มันควรจะเล็กอยู่แค่นี้ ชิ้นที่เจ็ด อันนี้เป็นไฟนะคะ โอ้ย ไฟใหญ่มาก แม่มันใหญ่จริง อันนี้มีสายชาร์จให้ อันนี้เป็นชาร์จแบบโซลาร์เซลล์นะคะ อืม สว่างอยู่ อุ้ย ปรับได้สามระดับเหรอ สองระดับ อ๋อ มีไฟฉายฝั่งนี้ โอเค ต่อไปอันที่แปดแล้วไหม จำไม่ได้ แปดละกัน อ๋อ อันนี้เป็นเตา น่ารัก เป็นแบบเตาสีเบจคือมินิมอลสุดๆ มีถุงมาให้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่แน่เลย เสื้อกันฝน <laughs> คือเตรียมพร้อมสำหรับฝนจริงๆ อันนี้กล่องที่เก้า คือหนึ่งกล่องมันก็จะมีหลายชิ้นนิดนึง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้แก๊ส แก๊สเราใช้เป็นของ Black Deer นะคะ สองร้อยสามสิบ กรัม คือพี่ชายบอกว่าให้ซื้อแบบขนาด สองร้อยสามสิบ ไปเลย เพราะว่ามันจะใช้ได้เยอะเวลาเราแบบหุงข้าวหรือใช้ไฟนานๆอะไรเงี้ย แบบเป็นไงวะ อันนี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้คือกล่องที่สิบ อ๋อ อันนี้ไฟ ไฟมันก็จำเป็นนะคะทุกคน เพื่อความสวยงาม เพื่อความน่าอยู่ของเต็นท์เรา ใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อน เวลาเก็บไฟก็คือหมุน หมุนเข้าอันนี้ได้ อันนี้เขาล็อกอยู่ มีถุงมาให้ด้วย ชิ้นที่สิบเอ็ด อ่ะ อันนี้เป็นเชือกดึงทาร์ป คือเต็นท์ที่แพรซื้อเป็นของ เค ทู นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้มีเสา เสาระเบียงหน้าให้อะ หน้าประตูข้างหน้า เออ ก็เลยซื้อ แล้วก็ซื้อเชือกมาด้วย อันนี้เป็นเชือกแบบ เป็นเชือกแบบที่เขามีอันนี้มาแล้วอะ เรา เราไม่ต้องผูกเป็นปมอะ อันนี้น่าจะเป็นเสาทาร์ป ซึ่ง หนักมาก ฉันจะแบกไปยังไง หนักพอๆกับเต็นท์ เอางี้ อันนี้ชิ้นที่สิบสาม อยากให้เห็นกองตรงนี้มาก อ่า อ่า อันนี้เป็นไฟที่เอาไว้ในเต็นท์ ซึ่งมันน่ารักมากค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ สีน่ารักเป็นสีแบบครีม เนี่ย ห้อยต่องแต่งเหมือนแบบฟิลอยู่ในบ้าน อ๋อ มีปรับได้สามระดับนะคะ โอเค ต่อไปชิ้นที่สิบสี่ป่ะ พูดไปก็จำไม่ได้หรอก พูดไปก่อน เอาให้มันคุ้นหูไม่คุ้นหู นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ที่คีบ อ่ะฮะ แบบนี้ แต่มันก็ใหญ่อยู่ คืออันเล็กมันมันแพงอะรู้สึกว่าอันใหญ่มันถูกแล้วก็ เออเออหาหาที่เสียบในกระเป๋าไปละกัน ชิ้นที่สิบห้า กล่องเล็ก อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ สมอไว้สำหรับ กางบนพื้นไม้นะคะ ใช้ยังไงก็คือในพื้นไม้มันจะมีรูใช่ไหม รูแบบรูเล็กๆยาวๆ แล้วก็ใส่อันเนี้ยตรงๆตรงรู แล้วก็ค่อยบิดล็อก มันก็จะล็อก เออ อย่างนั้นแหละ ส่วนเชือกก็เกี่ยวตาม ตามห่วงพวกเนี้ย อืม ชิ้นที่สิบหก เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันเลยว่า เราจะใส่กระเป๋าได้ไหม คิดว่า มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เยอะมาก อันนี้ เป็นกล่องทำอาหารอีกเช่นเคย ที่ซื้อเพราะว่าสิ่งนี้ เท่านั้น คือมันเป็นเขียง แล้วมันหาแบบ เออ แพรหาในออนไลน์ไม่ได้เขียงอันเนี้ย แล้วมาเจอแบบที่มันคู่ก็เลยซื้อมา แต่อันนี้ก็ดี มัน มันสามารถนึ่งทอดอะไรได้เยอะ เนี่ย เป็นตะแกรง เออ แล้วก็มีถุงมาให้นะคะ ในชิ้นที่สิบเจ็ดนะคะ อะไรทำไมมันหนักจัง อ๋อ มีด มีดทำอาหาร เป็นแบบ พับ เมื่อกี้ชิ้นที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดวะ เออ มันเหลืออีกสองชิ้นแล้วกัน อ๋อ อันนี้เป็น ที่กันยุง นี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้ อ๋อ ไอห่วง ห่วงไว้ห้อยกับสิ่งของต่างๆ หมดแล้วค่ะ ก็เกือบยี่สิบ เอาจริงๆก็เกินยี่สิบชิ้น ยังไม่รวมเต็นท์รวมอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กระเป๋ากันว่ามันใส่ได้ไหม อ่ะ อันนี้สภาพ สภาพ ขยะ เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนดี นี่ก็คือสภาพของ ที่จะแบกไป ยังไงเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราใช้จะใช้ไปเดินทางนะคะ อันนี้คนถามมาเยอะมากตอนไป เชียงใหม่ว่าใช้กระเป๋าของอะไร เป็นกระเป๋าของ Camel Cloud นะคะ รุ่น ห้าสิบ ลิตร ก็ใส่ได้เยอะอยู่นะวันนั้นใส่ชุดแบบกางเกงยีนสองตัวหนาๆ ก็ประมาณหกชุดอะที่ใส่ไปแล้วก็รองเท้าอีกหนึ่งคู่ อันนี้จะเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งของคาเมลคาวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ว่าจะใส่เป็น เสื้อผ้าไป อันนี้เป็นสี่สิบลิตรนะคะ ก็ได้เยอะอยู่ เคยใส่ไปแหละ โอเค มาเริ่ม อันนี้เป็นเต็นท์ เค ทู นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะ อันนี้เป็นที่รองเต็นท์นะคะ แบบก่อนกางเต็นท์คือปูนี้ก่อนแล้วค่อยปูเต็นท์ อันนี้น่าจะเป็น เบาะรองนอนซึ่งหนักกว่าเต็นท์มาก เป่าลมอัตโนมัตินะคะ คือมันจะมีรูแบบว่า เปิดลมเข้ากับเปิดลมออก แล้วก็แบบใช้เท้าหรือมือดันดันดันเบาะแบบ ดีดดีดเบาะแล้วลมมันจะเข้าเองเลย อันนี้ถุงนอนเบามาก ถุงนอนของโมบินะคะ ส่วนอันนี้เป็นเสื่อรองพื้นตอนนั่งกับ หน้าเต็นท์อะไรเงี้ยเผื่อทำอาหาร อันนี้คือ หมอน หมอนคือเป่า โอเค เดี๋ยวแพรจะเริ่มจากการเอาถุงนอน ใส่ไว้ในท้ายกระเป๋า ก็คือช่องที่ใส่รองเท้า อ่ะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่ ถุงคลุมกระเป๋า เสื้อกันฝน เบาะรองนั่ง ตุงมาก นี่น่าจะเป็นการใช้กระเป๋าคาเมลที่คุ้มค่าที่สุด ลองปิดก่อน อ่ะ ปิดได้ ตรงเลย เห็นปะ โอเค ต่อไปคิดว่าน่าจะใส่อันนี้ก่อน เบาะรองนอนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนัก คือคือมันเต็มแล้วอะ <laughs> แบบว่า ต้องอึดอึดอึดเสาทับ เดี๋ยวจะเอาไว้ข้างๆนี้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถ ใส่ไปได้แล้ว เราจะใช้การแบบรัด เอานะคะ แล้วก็ดึง แน่นอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ใส่นี่ก่อนนะ โต๊ะ ได้อยู่นะ แล้วก็หม้อ เพราะตรงนี้มันโปร่งอ่ะ มันโปร่ง โอเค มันจะมีช่องข้างหน้ากระเป๋าอยู่ คือช่องนี้ เดี๋ยวจะลองใส่อะไรไปก่อน จะใส่อันเล็กๆไปนะคะ แก้ว เชือก ตื่นเต้นเนาะ กางเป็นครั้งแรก ใส่ไฟ ใส่ไฟ ชุบ แล้วก็มีด มีดก็เอาไว้ข้างนี้ เออคิดตลกมากเลย คือให้พี่มาสอนใส่แก๊สใช่ปะ แล้วคืออีแก๊สที่ซื้อมา มันคนละหัวกับแก๊สซาลาเปา มันคือหัวที่ใส่แก๊สกระป๋องยาวอะ ฉันจะไปหาซื้ออะแดปเตอร์หัวเพื่อมาใส่กับหัวนี้ จบ ดูซิว่ามันจะพอไหมเฮ้ยมันตึงแบบ คาเมลทำได้ไหม คาเมลจะทำได้ ลองแบกดูซิว่ามันจะหนักเท่าไหร่ หนักมาก และยังไม่รวมกับกระเป๋าใบนี้ ที่ต้องแบกไปด้วย มาเริ่มชั่งกันน้ำหนักกระเป๋ากันนะคะ เฮ้ยให้เดานะ ยี่สิบโลได้ไหม ยี่สิบเอ็ดโล ยังไม่รวมกระเป๋า ยังไม่รวมสิ่งนี้ ยังไม่รวมสิ่งนี้ที่เอาไว้ตอนนี้ ก็จะได้แล้วไงอืมเมื่อกี้ ยี่สิบโลใช่ไหม แต่เรามาดูอันนี้กันว่ากี่โลหนึ่งสองสามคือมันเอ็นไปข้างหลังเพราะว่ามันหนักอันเนี้ย แต่น่าจะต้องเอาเบาะรองนอนมาไว้ข้างบนเพราะว่ามันหนักอือฮึก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูเมื่อกี้ ยี่สิบโล อันนี้จะกี่โล คือในการแบกนะคะ เราต้องนั่งก่อน แล้วก็ยี่สิบสามโล หรือไม่อาจจะลองดูว่าอะไรสามารถถ่ายไปในกระเป๋าเล็กได้บ้างนะคะ โอเค อันนี้ก็คือคลิป unbox แล้วก็ จัดกระเป๋านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอกันที่ ลานกางเต็นท์ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ การกางเต็นท์ครั้งแรกคนเดียว บ๊ายบาย